สวัสดีค่ะ พัชรินค่ะ ช่องปลาแดกน้อยแดนปลาดิบ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มาพ้อกันเวลาเก่าเวลาเดิมค่ะ กับช่วงที่กินข้าวอีกแล้วมื้อนี้บ่ได้มารีวิวคือเก่าแต่ว่าก็อยากแนะนำทุกผู้ทุกคนเนาะว่าอีหยังมันแซ่บอยู่นี่ ยุคประหยัดยุคกักตุนยุคช่วงแบบนี้ก็คือ มาม่าค่ะ <laughs> มาม่ามาม่า ทุกสิ่งทุกอย่างนึกไม่ออกมาม่าค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะ มื้อนี้ค่ะเฮ็ดมาม่าเฮ็ดจั่งใดให้น่ากินน่ากินสำหรับเจ้าของ <laughs> มากินข้าวไปนำกันเด้อพี่น้อง นี่ กินกับชีส ชีสที่เป็นแบบหั่นๆแบบนี้เด้อพี่น้อง ใส่ได้ทุกอย่างเค็มนิดหน่อย แต่ก็อร่อยมากบ่โฟกัสดอกนี่แล้วก็กิมจิค่ะ เพราะว่ามาม่าสูตรนี้สูตรกิมจิค่ะ สูตรกิมจิค่ะ นี่อยู่ข้างล่างนี่กิมจิ นี่จะเอาให้เบิ่งเพื่อน เพื่อน <laughs> บัดนี้ เปิดเบิ่งพร้อมกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเครื่องมันอะใส่ไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว มาเบิ่งนำกันค่ะ สิเปิดให้เบิ่งโอ้หิวข้าวสั่นเอ้ยเอากล่องเนี่ยแถมแถมแถมเฮ้ยเป็นตากินบ่พี่น้อง เป็นตากินบ่ค่ะอ๋อกล่องกะเนี่ยมันก็บ่ซูมเนาะกล่องเพรียมืดแน่เด้อค่ะมืดแน่ เนี่ยชีส เพีย น่ากินบ่ ใส่ลูกชิ้นเข้าไปค่ะ ใส่หน่อไม้เข้าไปในซุป เพีย ชีสเยิ้มๆ ชีสเยิ้มๆ ไม่พอใส่เข้าไปอีกได้นะคะ เห็นบ่เบิ่งชีส เพีย หิวแล้ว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  กินค่ะ หิวแล้วก็กิน มือใหม่หัดขับคัก มือใหม่หัดฝึกเฮ้ย จะยังเป็นหยัง เอาคือดำแท้บัดนี้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ชีสค่ะ คนก่อนจักหน่อย ใส่ชีสเข้าไปอีกก็ได้เด้อ มาม่า แล้วก็ชีส เยิ้มๆค่ะ โอ๊ยเหี่ยอีกแล้ว จักหยัง เหี่ย มาม่าชีสเยิ้มๆค่ะ แซ่บ มา มันเซาฮ้อนแล้วค่ะ เติมเข้าไปนิดเดียว กิมจิ เดี๋ยว มาม่าชีสกิมจิ <laughs> สุดแปลกๆแต่อร่อย มาอยู่มาอยู่ มาใกล้ๆ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย นี่หยอดให้เฮียใหญ่ ส่วนน้ำ บ่สะใจ ฮ้อนบ่บัด กิมจิค่ะ เอ้ย หมูตอนใหญ่ๆ เอาไม่เด้อบังหันเด้อ หลุดอีกแล้วถ่ายภาพบ่เป็น เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ นี่อะ กิมจิ มาม่าบวกชีส เยี่ยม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  มา ลูกชิ้น ชีสค่ะ ชีส ลูกชิ้นแล้วก็ชีสเยิ้มๆ หืม หืมแบบ ตาย แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลีทุกคน เส้นขนาดลวกไว้ตั้งโดนแล้วแหม ขนาดใส่กล่องไว้ตั้งโดนแล้ว บ่อืดบ่บวมแหมมาม่าบ้านเขาดีอีหลี อันนี้ออกนะ บ่เอาออกบ่เป็นหยังดอก อยากกินบ่เบิดมันหลาย เนี่ย น้ำยังร้อนอยู่ ใส่ชีสเข้าไปได้ น้ำอุ่น ชีสตัวนี้ก็ละลายเด้อพี่น้อง อีหลี เบิ่งสิเอาให้เบิ่ง เนี่ย แต่ว่าบ่หลายอาจสิละลายบ่หลาย อยู่บ้านเขาต้องหากิน แบบหูบๆค่ะ เจ้ แต่หูบยาวๆไผหูบยาวปอดดี อีกอย่าง มาเที่ยแรกหูบบ่เป็นค่ะ ติดน้ำดังนั่นนี่ ติดน้ำปากน้ำหนาสิค่ะ นี่ ตะเกียบก็ใส่บ่เป็นเด้อหัดใส่หัดให้มันเป็นให้มันคล่อง บ้านเขาบ่ค่อยใส่ช้อนค่ะ <coughs> เจือบ คำนี้ มากินนำกัน ตามด้วย กิมจิ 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 ลูกชิ้นก็แซ่บ นอนใหม่ ไปขุดมาเอง <laughs> บ่แม่นดอกค่ะ ซื้อจากห้างเป็นหน่อเลยเฮ็ดได้ประมาณ3เที่ยหน่อหนึ่ง เฮ็ดเมนูใดก็ได้ซุป ผัดแกงทอดได้เบิด มาม่า ของเขาเจ้ายี่ห้อใดก็แซ่บแต่ว่าเว้าถึง กิมจินะคะสูตรนี้ นิชินค่ะ นิชิน โอ้ย กินก่อน นิชิน สูตรกิมจิ มีแบบเดียวค่ะนิชินสูตรกิมจิ แซ่บ มีหลายแบบ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวดำเดี๋ยวสว่าง ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็อร่อย สูตรที่ อยากแนะนำก็คือสูตรกิมจิบางหันค่ะ สูตรกิมจิบางหันสูตรหนึ่ง แล้วก็ นี่ <laughs> ปัตตานีปวดที่สุด มักที่สุดเลยค่ะ อันตะเกียบนี่ก็ได้ เนี่ย นี่เนาะ Chili tomato Chili tomato ช่วงนี้กักตุน ให้มีเวลา ซื้อไว้ก็ดีติดบ้านไว้ Chili tomato ค่ะ สูตรพริกแล้วก็สูตรมะเขือเทศ คัพนูโดลเนาะค่ะ <coughs> ของยี่ห้อนี้ กินดีทุกผู้ทุกคนขายดิบขายดีค่ะ ต่างชาติก็เป็นรสชาติแบบต่างชาติ รสชาติคนไทยเฮาเลยล่ะ เอาเติมพริกเข้าไป เติมมะนาวเข้าไปนิดเดียว แซ่บ หรือว่าบ่เติมก็ได้เพราะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ว่า คันที่ให้มันจี๊ดจ๊าดขึ้น รสชาติเฮาเนาะ แต่ว่า ถูกปากคนไทย บ่มีพริกบ่มีบักนาว มาท่องมาเที่ยว5 มื้อ 10 มื้อก็สามารถซื้อกินได้เด้อ สูตรนี้ สูตรนี้ค่ะ <laughs> กินต่อค่ะ คำสุดท้าย คำสุดท้ายเนาะ อ้าวสิว่ากินคำใหญ่ซะละ <laughs> คำใหญ่หลายก็กินคำใหญ่หลังค่อยแซ่บ นี่ เห็นบ่ นี่ ตามด้วยอันนี้ เกากิมจิ ชีส เป็นไปได้กินชีสอย่ากินดิบค่ะ แห้งแค่นี้คือแป้งเลยล่ะ กินสุกเนาะ มื้อนี้ก็โดนแล้วพี่น้อง มาพ้อกันมื้อใดนี่จ้าหน่อย เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ อยู่ดีมีความสุขค่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วที่สำคัญ บ่ได้เฮ็ดงานตกงานก็ตาม ขอให้มีรายได้ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวยถูกผู้ทุกคนค่ะ ปลาแดกน้อยแดนปลาดิบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ปลาแดกน้อยแดนปลาดิบนำเด้อค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ